ทีนี้อย่าเพิ่งทำอะไร ลองปล่อยผ่อนคลายสิ เดี๋ยวฟังท่าน ต่อไปนี้ จะฝึกให้เราใช้รู้ ลองรู้หลังตัวเองสิ หลังเราเอง หลังเราเองนี่มันจะอยู่ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นมันความหลัง อันนั้นไปนึกถึงสัญญาไม่ใช่ หลังคือหลังเราเองอะ หลังที่ใส่เสื้อใน มันจะมีตะขอเสื้อใน อยู่ประมาณนั้น ให้รู้ประมาณนั้น เออ นั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่ารู้หลัง เพราะการรู้หลังนี่มันจะไม่มีอะไรให้รู้ อันนั้นมันท้ายทอยไม่เอา เอาหลัง ลงไปอีก รู้ลงไปอีกนิดนึง มันไปรู้ไหนก็ได้ เพราะว่าผู้รู้มันอยู่กับเราไง นี่แหละ แต่ว่าฝึกให้เราใช้รู้ หรือฝึกการ control รู้ เราจะได้ตามทันรู้ จะได้เข้าใจรู้ นั่นแหละ หลังมันก็คือหลังนั่นแหละ แล้วก็นิ่งอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ ลองรู้เตลิดไปอีกประมาณ 1 วา กะจากตัวเราน่ะ ไปข้างหลังประมาณ 1 วา พอประมาณนั้นแหละ แล้วก็หยุดตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้นเอาไว้ เก่งเว้ย อยู่อย่างนั้น เสร็จแล้ว เรารู้แล้วนะว่าหลังมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรารู้หลังมันเป็นอย่างนี้ ใจของเราก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ ทีนี้ ให้เรากลับมารู้หน้า รู้หน้าเราเอง เขาเรียกว่าฝึกรู้ของเราจะใช้รู้ <coughs> เออ นี่มันมารู้หน้าแล้ว ถ้ารู้หน้ามันก็คือชัดที่หน้า ขนลุก ทีนี้ พอรู้หน้าได้แล้ว ก็ฟังมาที่ใจ ทีนี้มาที่ใจ อันนั้นมันเป็นการอนุโมทนาสาธุกับทวยเทพเฉยๆ ฟังลงมาที่หน้าอก เลิกรู้ลงมาที่หน้าอก เออ นั่น นี่เขาเรียกว่าฟังใจ ฟังใจก็รู้ รู้กับใจ ใจนี่มันไม่มีอะไร มันจะเฉยๆ อยู่อย่างนั้นนะ ทีนี้เมื่อเรารู้ที่หน้าอกได้ ลองหลับตาสิ หลับตาลงไปให้รู้อยู่ที่เดิม ที่เราทำมาทั้งหมดเพื่อใจ ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งหมด ทุกอย่างทำเพื่อใจ เมื่อเราถึงใจ เหมือนกับเราได้ทุกอย่าง เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ เมื่อทุกอย่างอยู่ที่ใจแล้ว เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรอะไรในโลก ทีนี้ประนมมือขึ้น ประนมมือขึ้น จะพาแผ่เมตตา ว่าตามเลยนะ สัพเพสัตตา สดาโหนตุ อเวลา สุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย
กันเลย
จงเป็นผู้ดำรงชีพ
เป็นผู้ดำรงชีพ
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กะตังปุญญะ
ตังปุญญะ
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาคี
ภาคี
ภวันตุเต
เต
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้วิญญาณทั้งหลาย
วิญญาณทั้งหลาย
จงได้เสวยผลบุญ
เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจาใจแล้วนี่เทอญ
ใจแล้วนี่เทอญ
สาธุ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ปกติสบายๆ เอามือวางลง ทีนี้มือวางลง ทีนี้เราก็จะได้รู้วิธีการรักษาใจ คืออย่าปล่อยให้มันไปมั่ว หรือรักษารู้นั่นแหละ อย่าไปรู้มั่ว ให้มาฟังใจ ทำอะไรก็ทำไป แต่ให้ฟังอยู่ที่ใจ รู้อยู่ที่ใจเฉยๆ ใจเราจะบริสุทธิ์ ใจเราจะบริสุทธิ์ มันจะรู้เฉยๆ ไม่มีอะไร สิ่งที่ทำมาทั้งหมด ลืมตาขึ้น ไม่ต้องหลับตา เพราะว่าถ้าเราหลับตาปุ๊บนี่ มันมีอะไรนะ มีญาติ <coughs> มีญาติที่เป็นฝ่ายเทวดา มีญาติที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ถึงไม่ต้องหลับตาก็ได้ไง นี่สบายสบาย ฟังใจสบายสบาย นั่นแหละ รู้ตัวไหมว่ามันขนลุกนะ
ค่ะ
รู้ตัวไหม
รู้ค่ะ
เออ นั่นแหละ เพราะที่เราขนลุกนะเพราะว่ามันมีเทวดาเขาอนุโมทนาสาธุบุญกับเราไง แล้วก็พวกวิญญาณทั้งหลายมาสาธุบุญกับเราไง
ค่ะ
เราไม่เคยเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บจิตเรามีพลัง เขาก็จะขอส่วนบุญกับเราด้วย ถึงพาแผ่เมตตาไง
ค่ะ
ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไร คือข้อสำคัญเราอย่าไปกินของดิบนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
อย่าไปกินของดิบ เพราะว่าถ้ากินของดิบปุ๊บไตรสรณคมเราจะขาด
โอ้
นับตั้งแต่ปลาร้าดิบ
โอ้ค่ะ
ลาบหมูดิบ ลาบวัวดิบ อะไรพวกนี้ กุ้งเต้นอะไรอย่างนี้อย่ากิน ต่อให้ชอบแค่ไหนก็ไม่กิน
หนูไม่ได้
หมายถึงบอกเอาไว้ไง
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเนาะพวกปลาร้าดิบแล้วก็ หมูอะไรนะหมูนั่นก็เป็นเนาะหนูก็ไม่รู้
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกไง
หนูว่าหนูวันก่อน หนูไปกินวันก่อนหนูรู้สึกแปลกๆหนูกินทุกครั้งหนูรู้สึกแปลกๆเอ้ามันเป็นอะไรเนาะหนูยังว่าอยู่
ทำไมถึงไม่ให้กิน เพราะว่ามันเป็นสะพานของดิบมันเป็นอาหารของพวก ภูตผีปีศาจ ถ้าเรากินของดิบมากๆ ภูตผีปีศาจก็จะมาอยู่ด้วย แล้วมันก็จะมาดลจิตดลใจให้เราอยากให้เราหิว เพราะว่าเรา เป็นพุทธมามกะ หรือเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราควรดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง การกินอาหารถ้าเรากินไม่เป็น ไม่เข้าใจในหลักโภชนาการ มันจะเกิดโทษ เพราะในคำสอนพุทธศาสนาจะมีหมดทุกอย่างไง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การอยู่ การพูด การจา อะไรมันจะมีหมด ทั้งหมดก็เพื่อใจเรานั่นแหละ เพื่อใจเราจะสู่สุคติ หรือไปสู่สวรรค์อินทร์พรหมนิพพาน แค่เรารักษาใจให้ปกติ แล้วทีนี้เมื่อเรารู้ว่าอาหารที่ควรกินไม่ควรกิน โดยเฉพาะของดิบนั่นแหละ ไม่ใช่ผักพวกผักพวกอะไรนี่ไม่เป็นไร แต่พวกน้ำปลาร้าพวกลาบหมูลาบวัวอะไรนี่อย่าไปแตะต้อง ไอ้ที่กินแล้วนี่แล้วไปให้ลืมไปเลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่สบาย มีความรู้สึกว่าไม่สบายในตัว ไปซื้อยาถ่าย ยาถ่ายที่มันจะถ่ายได้ดีก็คือตราเด็กในพานทอง กินไปเลย3 เม็ดอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ
ตราเด็กในพานทอง ใช่ คือมันจะเป็นยาขับถ่าย ยาขับถ่ายอาหาร
จดไว้ จดไว้ <laughs> น้องเขาจดไว้แล้ว
ที่เรากินไปหมักหมมในร่างกาย มันเป็นสะพานเชื่อมโลกของปรมาณูวิญญาณ มันเป็นอย่างนั้น เขาจะกินยังไงช่างเขา เพราะว่าชีวิตมันเป็นของใครของมัน จิตใจก็เป็นของใครของมัน เมื่อมันเป็นอย่างนี้ มันแทนกันไม่ได้ อย่างสวรรค์นรก